ตอนนี้ก็พดบัวๆแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้วเนาะ สิปรุงมากินแล้วพี่น้อง บัดนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่พี่น้อง พี่น้อง ตักใส่ถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย ให้เป็นตาแซ่บตาอยากบัดนี้ แกงปลาฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย กับข้าวแซ่บๆเนาะ ข้าวเหนียวพี่น้อง
เบาเบาค่ะ
เอามันเผ็ดเนาะ ฮ้อนเนาะ โดยกราบสบายดีพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาและทางต่างประเทศเนาะ และก็ทางฝั่งไทยเด้อเนาะ ก็การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้อง มื้อนี้เนาะ สาวแววก็ต่อจากคลิปคือนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อจากคลิปก่อนก็มาคลิปนี้ก็สิมาแกงปลากินพี่น้องเอ้ย หิวข้าวเนาะ มานาแล้วก็ฮอดประมาณอยู่ 10 โมงกว่าพี่น้อง ประมาณ 10 โมงปลายเนาะ ปลายๆนิดๆนี่แหละเพราะพี่น้อง ปลายนิดนึงเนาะ ก็อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ กะสิเฮ็ดกินตอนเที่ยงเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่แม่นกินแกงปลาพี่น้องเอ้ย สิแกงปลากิน ตอนนี้ก็ดังไฟอยู่พี่น้อง ดังไฟต้มข้างหม้ออยู่พี่น้องเอ้ย แกงปลากินเนาะ ปลาเฮามื้อนี้ก็เป็นปลาเข็งน้อย ไฟก็บ่อยากติดปานใดพี่น้อง ฟืนก็แบบฟืนเปียก เพราะบ่มีแนวใส่หลายหลายเนาะพี่น้อง มีแต่แกงปลา ต้มน้ำร้อนพดพางพางอยู่พี่น้อง เมนูเฮาก็มีปลาข่อปลาเข็งนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ปลาเฮามื้อนี้เนาะ เป็นเมนูปลาเข็งและก็ปลาข่อเด้อเนาะ ปลาช่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปลาช่อนกับปลาเข็งพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์แม่เพิ่นมีคนโทรมาพี่น้อง ขออนุญาตไปรับโทรศัพท์ก่อนเด้อเนาะ สงสัยพ่อเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ถ้าพ่อเพิ่นโทรมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าสิออกมานา โอ้ พี่น้อง มะขามคือใหญ่คักแท้พี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย กินส้มเนาะ เฮาก็สิใส่หม้อเฮาพี่น้องเอ้ย ใส่ข่อตัวน้อยหนึ่งนี่แม่เอ้ย ส้ม ยำผสมนะ มะขาม แซ่บ เราสิกินแจ่วกับมะขามอีกพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้อง สมจวดจ้าดค่ะอีหลี น้ำกะพดแล้วเราจะปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องก่อนพี่น้อง เถียงกะหอมพี่น้องเอ้ย เถียงกะหลังน้อยเนาะ อยู่กันยากแน่จักหน่อย โคเกลือแน่ ขอดเกลือพี่น้อง <laughs> ขอดเกลือมาลองมังแน่ง บวงพี่น้อง แม่พริกนี่คือบ่พริกผงแม่ เดี๋ยวมาแซ่บติ บ่มีแนวอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวแกงใส่ ยอดบักบวบก็บ่ฮู้ว่าสิยังเหลือจะบ่อยู่ในสวนเนาะ ถ้ายังเหลือก็สิได้ใส่พี่น้องเอ้ย สิได้เบิ่งอยู่ ใส่ได้ครบเท่ากันอยู่ใส่นะ เอาใส่เป็นปลาแดกปรุงนำพี่น้อง กลิ่นแปลกๆว่ะ เพราะว่าปลาแดกปรุงมาสีอันนี้ แม่ ปลาแดกปรุงบ่แม่ อันนี้นะแม่ ถามแม่ก่อน
ตัวนั้นน่ะใช่
ปลาแดกตัวน้ำอันแอบนี้
เออ แอบแม่
ผักเสี้ยนนี่ใส่บ่ อู้ พี่น้อง ปลาแดกตอนพี่น้องเอ้ย นี่ตอนใหญ่ๆ
แหม ไก่นี่มันบ่อยากเข้า
สิมาให้เบิ่งพี่น้อง ปลาแดกตอนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นเฮ็ดปลาแดกตอนมีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ปลาแดกตอนพี่น้องเอ้ย ปลาแดกขาว แม่เพิ่นเอา แม่เพิ่นไปซื้อ แม่ซื้อปลาของมาเฮ็ดเนาะ ของปลาน้ำของที่เขามาขายมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ปนกันกับปลาซิวปลาหยังพี่น้อง มีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ปิ้งหรือว่าแบบเฮาอันนี้เนาะ เฮ็ดกินคักพี่น้อง
อยู่ไหนไก่พันนะ
นี่พี่น้องตอนใหญ่ๆ ใส่ปลาแดกบ่หลายเนาะ ใส่นิดนึง ต้มใส่แกงใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาร้า หอมๆพี่น้อง หอมๆ ปลาร้าเนี่ยหอมๆ แม่เฮ็ดนี่ เดี๋ยวสิเอาหมากเผ็ดมาตำก่อนบัดนี้ ใส่เพชรแห้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ถ้าพอมันโทรมาอีกแล้วพี่น้องโทรมาโทรศัพท์แม่เนาะ ขอรับสายพอกันเด้อ เฮาก็สิมาตำหมักเพชรเฮาพี่น้องบัดนี้หมักเพชรใส่ลายบ่พ่อมาใหม่สำนี้ยันเพชร
เออ
นี่ได้ยันจะเพชร
เออโอ้ยเอาอีกใส่สามหน่อยก็พอ
ชิ้นไว้
ไปเสเอาไปสอดผักบัวก่อนไฟตู้ก็เฮาบ่มีเนาะ
เกลือใส่หน่อยนึง อันนั้นได้สมัยพักอัน โอ้ยตามมันก็สะเนือนกล้องได้เลยจังหน่อยเนาะ อันนั้นได้แม่สิมาไฟพังบวบได้ไหม เบิดอะ มื้อนี้สาวแววคือสิบ่ได้อยู่หน้าค่ำดอกพี่น้อยเพราะว่าพอเพิ่นสิมาเนาะ มีเพิ่นนอนหน้าพี่น้อง เพราะว่าย่านฝนตกเพราะว่าสาวแววบ่ได้เอาอันคันจ้องมาเนาะเอามาแล้วผัดฮอดฮอดหมู่บ้านหนึงฮอดเฮือนสาวมิกเนาะพี่น้องเนาะน้องมิกก็เลยขอป้าเอาไว้น้ำเพิ่นก่อน ถือมาบ่ได้คัดแขนพี่น้อย เอาน้องมาก็สองมือเลยเนาะ สองข้างเลย ฝนตกลงมาอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกพี่น้องตอนแรกว่าสิไปหาหน่อไม้กับแม่ไว้ใส่ถุงเนาะ หาหน่อไม้ไว้ใส่ถุงยามมันมีเนาะพี่น้องบัดยามบ่มีเลยอยาก หาหน่อไม้ใส่ถุงไว้ฮอนยามกวนมันพอได้กินพี่น้องเพราะว่าเฮาไปหาได้กินเนาะฮอนยามกวนมัน พอได้กินหน่อไม้หน่อมันแน่ บ่มีหน่อไม้กินได้ยามบ่มียามอึดก็อยากกินก็บ่ได้กิน ไฟก็สิมอดอีกแล้ว พื้นก็บ่มีพื้นแห้งก็ได้ มีแต่พื้นเปียกฝนตก หมาน้อยเพิ่นก็ฮ้องอยู่พี่น้องเพิ่นฮ้องอยู่นะก็แต่มายังบ่เซาอยู่ เพิ่นบ่สิ้นได้นี่ เพิ่นคือสิบ่อยู่เพิ่นอยู่สะ เพิ่นเคยอยู่บ่อนมันบ่เปื้อนเนาะพี่น้องเนาะบ่อนดินแห้งหรือว่าบ่อนเพิ่นอยู่นะดินเฮือนเนาะ ดินซีเมนต์หั้นนะพี่น้องอันที่ว่าปูในพื้นเฮือนบ่อนนั่งหลินทางนอกวางไว้โต๊ะเนาะเพิ่นเคยอยู่วังสะอาดนะพี่น้อง มาบัดนี้แล้วอยู่น้ำขี้ดินเนาะขี้ดินกับขี้ดินเปียกพี่น้องเพิ่นอยู่บ่ได้บัดนี้ เพิ่นก็พากันไปหาหมุนหานอนอยู่น้ำ กระเป๋าอันน่ะอิหยังวะ กระเป๋างิ้วแม่กระเป๋างิ้วหาแม่เพิ่นเนาะ เพิ่นยัดบ่เบิด เพิ่นก็พากันไปนอนอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย ปลาเขาก็มีปลาเค็งมันๆพี่น้องเอ้ยยามนี้ปลาเค็งกับมันพี่น้องเอ้ยแซ่บ กับปลาซ่อนเนาะเรือปลาคอน้อยบ้านเฮาพี่น้อง เฮาก็เสียลงหม้อเลยพี่น้องหม้อพดพางๆแล้ว พี่น้องน้ำในก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินแกงปลานำกัน พี่น้องเอ้ย หม้อก็บ่พดแห้งปานใดเนาะพี่น้องไฟยังบ่ลุกคัก อาหารตอนเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเฮาสิมากินแกงปลาพี่น้องเอ้ยแกงปลาก็บ่มีผักบ่มีหญ้าหยังหลายเนาะ กินกับแม่สองคนเดี๋ยวถ้าพ่อเพิ่นก็สิออกมานำหลัง กินง่ายอยู่ง่ายอยู่สบายพี่น้องเอ้ย บ้านนอกคอกนาเฮากินต้มปูต้มปลาแกงปูแกงปลาไป มื้อนี้สิมาโชว์ฝีมือ เฮ็ดกินแกงปลาสู่แม่กิน เพื่อว่าบ่มีผักอีหยังใส่เนาะพี่น้องเนาะแบบเครื่องปรุงก็บ่มีหลายเนาะเครื่องใส่เครื่องเคียงเนาะ แบบพวกหัวสีไข่เนาะหรือว่าตะไคร้เฮาก็บ่มีใส่พี่น้องเอ้ยหัวข่าอีหยังก็บ่มีเนาะขิงอีหยังก็บ่มีใส่ มีแต่มะขามพี่น้องเอ้ยใส่แทน บ่ให้เพิ่นคาวหั้นนะมีแต่มะขามแล้วก็เกลือเป็นนัวปลาดุงปลาแดกไปจังซี่แหละพี่น้อง มันบ่มีผักใส่เนาะแม่เพิ่นยังสิไปเอาผักบัวมาแกงใส่อยู่พี่น้องถ้าเฮาใส่เบิดทุกอย่างนี่แฮ่งแซ่บพี่น้องมื้อนั้นแม่เพิ่นแกงสู่กินเนาะกินข้าวแลงมื้อนั้นพี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นแกง เพิ่นแกงปลา ปลาดุกเนาะพี่น้อง แต่ฝั่งไทยเพิ่นฮ้องปลาดุกคือกันอยู่บ่เนาะหรือปลาอีหยังสาวแววก็บ่จื่อพี่น้องเอ้ย ก็กับปลาช่อนเพิ่นแกงใส่กันเนาะกับปลาเค็งน้อยเพิ่นแกงใส่ก็มีหมากบวบนำพี่น้อง มีหมากบวบแล้วก็มีหมากบวบนำเพิ่นแกงใส่ข่าใส่สีไข่เนาะหรือว่าตะไคร้โอ้ย แซ่บพี่น้อง นัวคักขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแต่อันนี้มันผัดบ่มีเครื่องเคียงแนวนั้นเนาะ มันเริ่มพดคักพี่น้องพดก็บ่คัก ผักเมื่อนั้นเพิ่นใช้ผักอีตู่นำเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้บ่มีผักอีตู่ใส่ ก็บ่อยากหอมปานใดแต่สาวแววน่ะบ่หิวข้าวปานใดมีแต่แกงให้เฒ่าแม่เพิ่นกินเพิ่นอยากข้าวเพิ่นทันได้กินข้าวเช้าเนาะสาวแววกินข้าวกับลวกหมี่ต้มหมี่มาแล้วก็มานาเนาะแต่เฒ่าแม่เพิ่นบ่ทันได้กินเพิ่นบ่อยาก <laughs> เพิ่นตอนนั้นเพิ่นบ่อยากมามื้อนี้ฮอดนาแล้วอยากก็เลย จัด ต้มปลาแกงปลาให้เพิ่นกินพี่น้อง ตอนนี้หม้อเฮากำลังพดพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นก็ยังไปเอา ผักหอมพี่น้องผักบัวผักหอมมาใส่เนาะ เฮาก็สิปะไว้นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสาวแววก็สิลงไปเอา น้ำมาไว้กินก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าน้ำกินสาวแววหมดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวแววก็จะขอโจะกล้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อ ตอนนี้ทาเมียเพิ่นก็เอาผักมาให้แล้วพี่น้อง เอาผักมาให้ล่าง ไว้ใส่พี่น้องเอาเลยโอ้พี่น้องโอ้อยู่พี่น้อง เดือมๆหน่อยจักหน่อยเนาะพี่น้อง แสงแดดออกมา ล้างใส่นี่ก่อน แต่ก่อนอื่นเราก็จะมาล้างถ้วยล้างจานเราก่อนพี่น้องยังบ่ทันได้ล้าง เหลื่อมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิขอปรับแสงลงก่อนเนาะ มันอยากเหลื่อมโพด เมื่อวานนี้น้องชายมาเนาะพี่น้อง ท้าวเริ่มมาเมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้ล้างถ้วย เพิ่นก็เลยมาล้างถ้วย ถ้วยบ่วงอยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่ได้เอาไว้หลายพี่น้อง เอาไว้พอใส่พออยู่พอกินเนาะ ทางพ่อถ้าพ่อเพิ่นยังบ่ว่างพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอีหยังก็ใส่ไว้ในวังเตานี่บ่ให้ขี้ไฟเพิ่นนะ ถ่านไฟมันคุออกมานะพี่น้อง อย่าไฟไหม้เถียงเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าง ว่าสิเฮ็ดเป็นคอกเป็นอีหยังก็เพิ่นฮ้อง เฮ็ดอีหยังล้อมไว้พี่น้อง ล้อมเตาไว้หั้นนะ ย่านไฟคุลงเนาะ เวลายามแล้งนี่ เคยเทื่อหนึ่งอะนะพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปเก่าอาจสิเห็นเนาะ ผู้ใดเป็นคนติดตามสาวแววตั้งแต่ต้นนะสิเห็นเนาะ เคยไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ เกือบแม่นไฟไหม้เถียง แต่ว่าสาวแววเห็นก่อนเนาะ มันเป็นยามแล้ง ยามตอนนั้นกำลังสิเฮ็ดสวนมันนี่แหละพี่น้อง เป็นยามแล้งยามลมเนาะ ยามฤดูแล้งพี่น้อง ระมัดระวังที่สุดเลยยามนะ ไฟไหม้ง่ายเนาะ ใบตองก็แห้ง อิหยังก็แห้งเด้พี่น้อง ลมก็ลมบัดนี้ ก็เลยย้านเกิดเหตุการณ์จั่งซั้นขึ้นอีก ก็เลยว่าสิทางพ่อเพิ่นแนะนำให้เฮ็ดหั้นนะเนาะ ย้านมันเกิดเหตุการณ์จั่งซั้นขึ้นอีกนะ เพื่อความปลอดภัยเฮาเนาะพี่น้อง คันไหม้เถียงวันนี้ป้าพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้เถียงบ่อยากสิบรรยายเนาะ เพื่อเฮ็ดใหม่อีกก็เบิดเงินอิหยังหลายเติบเด้นี่ เฮ็ดเถียงน้อยๆก็โอ้ย ซุมื้อนี้หลังกะสูงกับหลังกะสีก็แพงเนาะพี่น้อง เบิดเงินหลายเติบ นี่ก็หลายปีแล้วล่ะพี่น้อง ไอ้เถียงเนี่ยตั้งแต่โดนๆ ตั้งแต่เฮ็ดทำอิฐทำบ่อเลย ตั้งแต่มาอยู่แล้วก็แม่นเฮ็ดเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้เฮ็ดเถียงใหม่อีก ตั้งแต่มาอยู่ก็เฮ็ดไว้นี่เลย ก็ยังทนทานอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าดีเนาะ ผู้ลางคนน่ะเพิ่นย้ายเถียงหลายบ่อนแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเถียงแล้วแบบเถียงเพิ่นบ่อยู่นะ เถียงเพิ่นหักเพิ่นหยังหั้นนะ มันเซมันเอนมันล้มไปนะพี่น้อง เพิ่นย้ายหลายแล้วผู้ลางคนนะ แต่นี่ยังดีอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ย้าย ยังทนทานอยู่ สาวแววเพิ่นก็ยังสิไปหายอดบวบยอดอีหยังมายอดผักยอดหญ้ามาใส่ ต้มปูต้มปลาแกงปลาเฮาอยู่พี่น้อง ยังบ่มาอยู่ เจปลาทางนี้สิสุกก่อนเลย เอาไปนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งทางหม้อปลาเฮาก่อนพี่น้อง ผักยอดอีตู่เฮาก็ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยได้สามยอด ได้สามยอดมาใส่เนาะแล้วก็ผักบัวเฮาก็น้อยหนึงพี่น้องเอ้ย บ่หลายปานใด พอได้ใส่ต้มแกงพอหอมเนาะพี่น้องพอ มันบ่อันนั้นพอมันบ่คาว เดี๋ยวสาวแววสิขอตัวไปเบิ่งงาหม้อก่อนเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ยันไฟเพิ่นมอด ว่าปลาก็ยังบ่ทันได้สุกดอกพี่น้องเอ้ย ควันแหละพี่น้อง ควันทวนทวนทวนและเที่ยงก็ยังหกได้จักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าสิว่าสาวแววเด้อ ทางนี้ก็ควันน้ำหม้อก็สิบกเลย ถ้าปลาคอปลาเค็งเฮานี่บ่อันนี้ปานใดก็สุกแล้วล่ะพี่น้องบ่โดนก็ ถ้าว่าปลาดุกเนี่ยมันต้องใช้ไฟแห้งๆบ่แม่นต้องต้มโดนๆต้องแกงโดนๆเนาะพี่น้อง เพิ่นนานสุกค่ะปลาดุกค่ะปลา คอเฮาปลาช่อนเฮาและปลาเค็งเฮานี่บ่ปานใดดอก ต้มแป๊บเดียวก็สิสุกแล้วล่ะ โอเคนะพี่น้องสาวแววก็สิขอโจกล้องไว้ก่อนเด้อเนาะบาดสุกแล้วสิมาเบิ่งกันพี่น้องสิมาซิมว่าแซ่บหรือบ่เนาะฝีมือสาวแววเฮ็ดกินมื้อนี้ พี่น้องตอนนี้ก็พดบัวๆแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วเนาะสิปรุงมากินแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ว้าพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้อง มีผักบัวผัก อีตูนะพี่น้องเนาะใส่แล้วก็ หมักบวบใส่พี่น้องเอ้ย พดคักเลยพี่น้องหมอบ่มีหูพี่น้องเอ้ยหมอกันเนาะหมอมีหู หมอก็ดำๆในจักหน่อยเนาะมันบ่ขาวพี่น้อง <laughs> ผู้พดบัวๆคักอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าปรุงบัดนี้พอแม่หิวข้าวเลย โอ้นี่พี่น้องพี่น้องตักสะถ้วยเลยพี่น้องเอ้ยให้เป็นแต่แซ่บแต่อยากบัดนี้พู แกงปลาฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยกับข้าวแซ่บๆเนาะข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ป้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวเราเก็ดปลาก็บ่ได้ออก <laughs> ฝ่าวแห้งพี่น้อง ปลาเค็งอยู่เนาะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยอะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อเนาะกินข้าวนำกันพี่น้อง
มันเด้อมันเด้อยามบ่แต่ง
ข้าวเที่ยงเด้อนี่เด้อเนาะใส่กระตุกกระเตียนก่อนมานี่ ตอนนี้ก็แต่งผ้าขาวมากินข้าวแล้วพี่น้องมาได้กินข้าวนำกันเนาะข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะสบายดีพี่น้องพ่อแม่สบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะ
สบายดี มากินข้าวนำกันเด้อแกงปลามื้อนี้เนาะ
แกงปลาเค็งปลาคอพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่
แซ่บซีมึงแล้ว ปลาคอปลาเค็ง ใส่ต้นใส่โต้งพี่น้องเอ้ย ได้ไหม
แซ่บอยู่
มันเครื่องบ่ใส่หลายเนาะบ่มีเครื่องใส่หลายกันซ้ำนี่แหละ
ใส่หมองบวบน้อยพวก
ของบวกก็เบิดละ สมบ่ใส่หลายปานใด ปลาต้อนปลาลีพี่น้องเอ้ยจังได้กินนี่นะพี่น้องก็ให้ดอก
ไม่รู้ว่า
สาวแววเองก็บ่ได้มีต้อนมีลีเนาะ ญาติพี่น้องเอาให้กินยังได้กิน
หน้ามันมีหอม
ไม่เห็นหน้ามีหวยมีหองเนาะ
มีอยู่หัวแต่แบบว่า
มีหวยผัดหวยใหญ่โพด
มันไม่ตรงใช่
บ่มีตรง ฝนทอด ฝนตกมาอีกแล้ว
ข้าวบ่สุกฝนก็ตก
พะบาเกี่ยวข้าวหน้านี่นะ เทียงไปเทียงต้อยเทียงต่ำเนาะพี่น้องบ่มีฮอดวันแช่เมียนข้าวพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เกลือมาหน่อยฮะเนาะ สองค่ะ
ใส่ผักขะแยงหอมกุ้มๆ หาอื่นอยากกินข้าวเลย มาหน่อยอยากกินข้าวได้ไหม ผมมีฮอดวัน
ห้องเครื่อง
เอาตัวปลาแล้วจากให้กินแต่เพชรเจ้า
พี่ประจาน้ำไหมล่ะ
มาคือเห็นแล้วก็ไอ้ตนมาหน่อยพี่น้องเอ้ย เกิดใช่ไหมฮอด คนนี้ยังย่างยังเมื่อยเลยมาหน่อยแห้ง
มามันมาไกลเด้อ
เออ มาหน่อยแห้งกระเต็กได้บ่เคยมาจากเทื่อวันนี้แถมมายังง่อยอยู่ มาไผบ่มีวันอยู่เตียงเปียก อยากกินข้าวเลย
<laughs> เปล่าเปล่าว่า
เป็นไง เอามันเผ็ดนะมันทอดเนาะ
ตอนมึงบวชเลยเนาะ
เบอร์เท่านี้วะ
ไม่ใช่บ่
อืม รวมมายัง
ตาย ทำไม
เริ่มโทรมา
มันโทรมายัง มันมีอยากจะ
มันวางไปเลย
เราถาม กระเป๋าเนาะ
ก็ปล่อยนะ
เรื่องมันขนาดนะ
อืม ให้ผักอะไรให้จับอ่ะ
อืม
ผักหอมผักบัวอะไร
มีผักบัว
ผักตู
ขึ้นมา
ตอนแรกว่าจะมากินเนี่ยซีมันคือว่าเสียอยู่
กินแซ่บเลยกินได้
อืม แรกว่าคือบ่อยากมันนะว่าจะมากิน มันเห็นมาแล้วมันคือว่าเสียอยู่
เดี๋ยวมันทำไมสองเทื่อแล้วบ้างมันนี่
ของเทือนี่กินข้าวพอดีตอนเที่ยงเลย
อ่ะอ่ะอ่ะอืมอืมอืมอ่ะ อืม
ไปกินข้าวนะ เอาเกลือเพิ่ม
อ่ะ
พามาอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
พามาเป็น มาป่ามาเจาะก่อนพี่น้อง ไม่ใช่ให้เป็นมาบ้านนะบ่ไหว พามาเป็นมาป่ามาเจาะเผาเสียงให้เสียงหน้าไป พากันอืดๆอยู่
อ่ะอ่ะนี่นะ
เพื่อนบ่สิ้นเนี่ยแล้วก็อยู่ลำบากเนี่ยเนาะ
อ่ะ
เทียงผัดตารางเทียงผัดตะเลียงตารางเทียงซุ่มพี่น้องเอ้ย
อืมกินข้าวอิ่มลงเกลือเด้อ เอา
พากันอยากกินข้าวเลย
อืมเอา กินข้าวแซ่บ
ตอนปลาเค็ง มันอยู่ในปลาเค็งยามนี้เนาะ
อืม ว่าจะเวลาไปออกกินข้าวแล้วก็จะ กินข้าวแต่เช้า
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อ่า
แซ่บเป็นท่อน
อืมแซ่บปาก
กินปลาเค็งแซ่บ มัน
ปิ้งเอา ปิ้งเอาจังมัน
ปิ้งกับมันแกงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย โหเนาะตอนค่ะครับ
จะมางานกัน
เฮ็ดเป็นตอนเลยพี่น้องเอ้ย
แกงเป็นตู
กินปลาเค็งนี่แซ่บขนาด แกง มันๆค่ะ
อืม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 มา เฮ็ดตอนน้อยโพดเลยมันบวม เฮ็ดตอนใหญ่ๆนะ
บรรยากาศก็ดีดีฝนตกรินเลยจักหน่อยเดี๋ยวบ่ตกแห้งปานใด เคยไหนไปแซมก็บ่แดดพี่น้อง โอเคนะพี่น้องสาวแววก็สิขอกินต่อแล้วก็สิไปเอาน้ำมาไว้กินก่อน <laughs> เดี๋ยวสิแค้นข้าวบ่มีน้ำกิน
น้ำกินก็บ่มี
<laughs> น้ำกินเบิดเนาะเลยสิไปตักน้ำกินก่อนพี่น้องมานี่เนาะ จังใดคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปสาวแววจนเบิดเนาะจนจบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งโฆษณาให้แต่ต้นจนจบนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
บ๊ายบาย